มาครับผม พี่พายทำหน้าขิงขิงหน่อยดิ เออเออ
การแสดงเขาบีบมา อะไรนะครับ ก็มาดิไอ้เปียก ผมล้อเล่นนะผมล้อเล่น โดนตีนะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะผมขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจมาหากันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ นิยมยีนด้วยนะครับพาน้องๆทุกคนมาเจอกับแฟนๆนะครับแล้วก็ไว้เจอกันวันจันทร์นี้กับ EP 6 นะฮะ Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาหาพวกเรานะครับผมกลับบ้านปลอดภัยนะครับ Love at Night แซ่บแน่นอนนะฮะ
EP เดี๋ยวขอเดี๋ยวไปหา EP พีคๆอยากดูในโรงใช่ไหม เดี๋ยวเราหา EP พีคๆไม่รอ EP สุดท้ายเหรอ เนาะเอาโรงเล็กๆดูกัน5 คน10 คนเราก็ได้เนาะ โอเครู้เรื่องเดี๋ยวลองไปหาดูก่อน โรงเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โรงใหญ่เกินเดี๋ยวไม่เต็มเปลืองตังค์ <laughs> เดี๋ยวไปหาสปอนเซอร์แป๊บหนึ่งนะ ฮะ อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวไปพิจารณาเราไปพิจารณาครับผมไปกลับบ้านดีๆครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ กลับดีๆครับ
ไม่ได้ถ่ายด้วย เอาใหม่ ไม่ได้ถ่าย ของตัวเองอะเกลียดตัวเอง